สบายดีป้าลุงสบายดีเบิดสุขุทุกคนสมองสุวรรณ พอๆกับบ่าวต้าคือเก่า
สบายดีปะลุง
เฮาสิไปใส่ลุง นี่เฮาบ่เคยมาจักเถื่อบ่เคยมาถ่ายคลิปจักเถื่อเพิ่นไว้ นี่ก็คืออยู่เฮือน ลุงเฮาเองเนาะ เป็นผัวของป้า ญาติพี่น้องเจ้าของเองแหละเพิ่นไว้ อาจจะคุ้นเคยกัน กันดีเนาะ ว่าเป็นไผเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นตะพามใหญ่เห็นเด้
สบายดีปะลุง
ไปไอ้ลุง ดำเนินการเฮาโอ้อยากลองบ่น่ะป้าด มีอยู่เฮือนเด้เนาะ เจ้าได้กล้ามมาโทษไปจัก
ซ่อม ซ่อมคุ้มมือไหน
อยู่เฮือนตาพามใหญ่ไปลุงเอ้ยเฮือนลุงเฮานี่นะ เอ้ยป้าเพิ่นอยู่เทิงเป็นเฮือนของสาวสุย อืม ลุงเพิ่นสิพาหลานลงตึกแห่ เดี๋ยวหลานลุง น้องเลิกอยู่ลุง ป้าดว่าได้ก็ได้
เจอปุ๊ทาง
ขึ้นเอาแนวใส่ลุง เอาขู่เอ้ย อ๋อ
ขอปุ๊นี่
โอ้ ลุงสิพาลงบ่นี่เนาะ ลุงเพิ่นสิพาลงตึกแฮเพิ่นว่า เห็นน้องตัวนี้ลุง ปาดเป็ดลงปะโทไปจัก เฮือน เจ้าพามใหญ่ แฮจักดังลุง มาหลานสิตึกจากกันนั่นน่ะ เดี๋ยวหลานตึกก็ได้ให้ลุงยืนเบิ่ง ฮะ โอ้ลุงเพิ่นสิเทสซะก่อน อ่ะเทสก็เทสอ่ะเดี๋ยวร้านสิตึกกำลังก็ได้ เราอยากโซ่ฝีมือซะก่อนเรา ฟ้าสิใหญ่ซำไดเหรอ <laughs> อ๋อมีอัน กกหมามังกรอีก พักตำลิงนี่บ่น่ะป๊าดโธ่ เครื่องปลูกละลายเลยอ๋อหมักม่วงนั่นนี่แหละเฮาสิมาเฮือนลุงดูๆกันนั่น ดอกม่วงละลายลาย ผู้พักหญ้าขาคิง
หาคอในได้ลุงแบบนี้
ร้านคอกกหนึ่งเหรอ โอ้มะขามปลาหมึกวะนี่ ปอนยางไอ้ลุง
มาค้ามร้านได้คะแนน
เฮายัน เฮายันเดี๋ยวมาเอาแนวมันอยู่นี่นะ ปาดมะขามเหรอนะ ป้าลุงโพดโพ อืมมะขามอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ หมากบักไง อีน้อย อีน้อยสวัสดี
สวัสดีป่าลุง
สวัสดีป้าลุงคนละ อ่าเจ้าฟ้าหมุดลึกลับขนาดเลย โอ้ผุ่นละลายเลย นี่ก็เป็นเบี้ยหมากกกหมากมังกร เป็นเครือเนอะ น้องเลิกเลิกรอ เศษคุ้มยังลุงอันนี้นะ นี่แหละนี่ คุ้มปลูกแล้วนี่เนาะ อ่าตัว เทสเทส
ใช่เลยตึกนะ
งาน โอ้ ถ้าบ่ได้เลยล้านสิลง
มันมัน
หมาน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 
ครั้งแรกเต็มเต็ม
แน่
นั่นดิอะไรไปเลย
บ่เอา มันน้อยโพดเรา อ่ะ เตรียมเปลี่ยนเครื่องเฮานะ เตรียมลงฮะ อ้าว ติ๊กข้าวก็เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันกับลุง ถอดกางเกงซะก่อนว่า ถอดก็ไปผักกล้องนี่ได้ แค่ไหนดอกกล้องหลัง <laughs>
เป็นกองนายเป็นอะไรเนาะ
เออ โอ้ยออกแฮะออกห้อนแข่งเด้บ่านี่ เออ อ่ะให้ลุงเป็นตากล้องให้เขาจะไปหวานแห
สบายดีปะลุง
สวัสดีป้าลุงอีกครั้ง
อืม
เว้ย
ห่วย
อุ้ยตกใจเลย
ทางนี้แห่งกระย่านอยู่ เออมันเป็นคลองเป็นคลองไปบ่จ๊ะผู้ปาดตัว อืมขอโทษปะลุงเอ้ย เอาขึ้นไลน์ กล้องมันจับไว้อยู่บ่ได้แน่นอนเป้ อือ เต็มเต็มโลดนี่นะบาทนี่นะ สบายดีปะลุงปะลุงเป็นแต่กล้องเนาะ นี่ดิปูปาดดู มีตัวโตสี่นิ้วห้านิ้ว อืม
ซื้อซื้อก็มีใจซื้อเถื่อก็ได้โตใหญ่
บ่
อืมได้โตซัมซัมซัมบี้แค่เลย
อ๋อ
ซื้อกับ
<laughs> ก็เดี๋ยวว่าสิตื้นเบิดเลย ทางนี้กำลังว่าสิได้ลงแล้วทางนี้ว่า บ่ลุงว่าสิได้ลงบ่ลุงเอ้ยคิดว่ามันสิตื้น
โอ้ยว่าสิบปี
เกิดข้อผิดพลาดหน่อยหนึงว่ะ
ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยหนึ่งได้เลยโอ้
บ่ฮู้จุดหมายก็เลยผิดพลาดหน่อยหนึง
หวังว่า
คันเคยลงก็คือสิบ่ผิดพลาดหรอกเว้ย
กี่โมงก็ลุงอารมณ์
อืม อ๋อเป็นไงบ้างนี่
บาทแรก บาทที่สองมาไหม
อืม สี่ห้านิ้วเนาะ
เอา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 อีกก่อน อะไร
อ๋อเรียบร้อย ตบกกหูใช่ป่ะเนาะ
นี่นี่
อืม
โอ้ดีกับห้องกับหากระตองมาตากันแล้วบาท
ผู้ผู้ ตึกบนหนึ่งเต้นบนหนึ่ง อืม
จะ
โอ้ บ่ผิดหวังบ่นี่สอง
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
หลาย ปลานั้นปลาเนี่ยเอาเยอะ ปลาปลาตะเพียน
เอาเบิด
ตัวใหญ่อยู่ได้
นะ ก็
งานนี้
สี่ตัว
จวดแน่นอน
อืม ชมงานเลาะอยู่จวดครับลุงเอ้ย
สมกับทุ่มเทมาเอาแฮอยู่เฮือน
แป๊บเดียวเนาะ
งาน
สงสัยลงเฮือนพ่อใหญ่ไปเนี่ย โอ้ย อย่าอย่าอย่าเลยอยากเลยครู <coughs> อ๋อ เครื่องคู่หรือเปล่านี่
จวดแน่นอน เออ
อืมเครื่องคู่หรือเปล่าไงถ้าเบิ่งอีกจังหน่อยบัด
โอ้
ปอด เดี๋ยวเพียงข้อคือว่าได้ปลุงไง อืม ไปเบิ่งใกล้ๆเลยปลุงไงบัด อืม คือมาเต้นยามใจคักแฮะ ขอโทษขออภัยหลายๆปลุงไง วับ นี่บาทนี่ ไปใช้ คันสองดวงน่ะสิได้กินอยู่
ดวงเดียวก็ได้ แต่ว่ามันเลิก
<laughs> ตัวมันไวในตัวมันเลิกนั่นแหละปลุงไง
ถ้าน้องใกล้เฮือนเนี่ยเขาจะหมุดอยู่ น้องใกล้เฮือนเนี่ยมันบ่อยากหมุดปานใด ฮะ บ่ เด้อ
พอพอเลยพอเลย
แล้ว
<coughs> ขึ้นมาขึ้นมาวันนี้ พอเลยพอเลยเอามาเบิดเลย
นี่จังเลย
<coughs> ลงเบิดเลยแต่ว่านี่
โอเค
อืม
จุ่มลงไปเรือเรือแต่แหขึ้นมา
เอาเบิ่งดู บาทที่สอง
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อันไหนนวลจันทร์นั่นนวลจันทร์นี่เอาอยู่บ่
คู่ได้ไหมเอา อืม
มันมีตะก้างครับปีน่ะ
จักโตนี่นะสี่ห้าโต
บาทเดียวน่ะสี่ห้าโตคนไหน
เป็นหนึ่งเอาน้ำ
หกโตบาท
อ่า
พอใจ
เนาะหนึ่งไว้
ไป
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เก็บไฟตู้นั่น
ทำนี่เนาะ
ทำเต็มมือแล้วเนาะอันใดนี่
ว่าจังไข่นั่น
เด้น่ะลองดูหน่อย
โอ้โห
อืม
เออแล้วมาเวะขึ้นเลย
ใช่
ใส่อยู่หัน
พอใหญ่นะเออ
จวด
เรื่องไง
จวดจวดอย่างเดียว
อ่าเป็นสิเล็ก
สองสองบาท
แล้วกินบ่หมดดอกนี่
มันยังบ่เต็มคู่นี่จ้ะเห็นแล้วนี่
ปลาที่เต็มหมด
อ่ะยังจมมามีปลาดองแล้ววันนี้เนาะ
อะไร
โอ้ยถ้าเอามองมาน่ะผมมีปลาดองแท้
มันไปเกี่ยวมองเนาะ
แต่เรื่องอยากกินเพิ่นยังบ่ให้กินเออ
จังพ่อดอกจังปลาหลายเนาะ
นี่เลยนะ
เพิ่นบ่ให้กินคันเอาไปตามโตน
แค่
เอามาไปปล่อยลูกไปปล่อยหักเอาปิ้งเฉยๆของเอาตามโต
ขอไว้ยังเนาะ
โอ้ล่างแฮก่อน
เตี้ยไปใช่ไหม
อืม
กินมันอีกทีมื้ออื่นเดี๋ยวคนให้
เพิ่นอยากแพงเมียใหญ่ๆ
พี่น่ะคอยหาทงโหลดทงทะเลสิพันน่ะ
เตี้ยเอ้ยมาเป็นชอกเก็ต
ว่าเราเอาทงใหญ่ทงละหาชี
ทงเส้นหา
อย่างเล่นเนาะป้าเอาให้เอาให้ทงละสิบพันบ่
บ่เออ
แฮเฮาคือยาวผิดปกติแท้ มาเนี่ยก็สิได้ความรักพระเจ้ากับปาลุงฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าในเด้อสบายดีมาอันนี้ปาลุงเอ้ยมื้อนี้
แม่น
สิ
ฝากกดติดตามและรับชมช่องบ่ลุงได้ปะลุง
ไปเอาหาละ